สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับ มาตัดอ้อยพันธุ์ ให้อ้ายนายสายเศร้าก็บ่ายองค์มาซอยครับหรืออ้ายนายสายเศร้าครับ
ปั้นไฟใหม่ ปั้นใหม่
นะครับ
ไม่ดำบึก
สิไม่ไหนอะ นี่ครับคนตัดครับ เห็นแล้วครับ ต้องถอยอ้อยออกไปอีก ไกลกับไกล โอ้ยเบ้ยโยนมีดฟ้อมนะไอ้นายสายเศร้าเราคือคักแท้ นี่ครับตัดอ้อยเก่งเก่ง อ้อยพันมือละสี่ห้าร้อยมัด กับบ่ได้เพื่อนโชว์มีดอีกต่างหาก นี่ครับ ว้าย <laughs> คักแท้ โอ้ยเนาะจังแม่นโชว์ลีลาเนาะ เออครับเก่งคักคนอีหยังบ่พวกโอ้ย โชว์ลีลา ปึ๊บมุนน่ะกองดักใส่กล้องพร้อมพุ่นน่ะ ปึ๊บ อืม เก่งคักพ่อใหญ่นี่ตัดอ้อยสุดยอดเลยครับ อ้ายนายเราตัดเก่งเก่ง ฮอดหม้องจดซอกับพ่อได้ได้ ให้เล่าไล่วันครับมื้อนี้สามร้อยห้าสิบเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำ เลี้ยงเหล้าน้ำ
เอาเนาะ
กินคักกินแหน่ เฮ็ดเวียกพอเบมเบมนี่
รับเชิญ
น่ะ
เชิญหอดตรงหน้า
ไปนำบ่ซั่น ไปนำผู้อื่นยังบ่ได้ปานนี้เด้อนี่ แม่นบ่
อย่างเดียวเราสิว่า เจ้า ไปได้วันเอา
โอ้ย
เอาไปแล้วเจ้ามันนั่งเลย
<laughs> เมืองของเขาเนี่ยเตี้ย แล้วเราก็ก็มาอันบ่
เจ้ามันนั่งไหนบ่
ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้นะครับ ให้อ้ายนายเราตัดอ้อยไปก่อนครับ สวัสดีครับ คุณนา